สวัสดีครับกลับมาพบกับผมหลุยส์สปอยยับกับสปอยอนิเมะตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรียตอนที่ 8 แต่ก่อนที่จะเริ่มสปอยกันก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม จนตอนนี้ช่องผมมีผู้ติดตามถึง 1,000 sub เรียบร้อยแล้วนะครับไม่น่าเชื่อนะครับว่าตอนแรกจะมีผู้ Subscribe อยู่ประมาณ300 คน 400 คน แต่หลังจากที่คลิปล่าสุดลงไปนะครับก็มีผู้ติดตามเพิ่มขึ้นเป็นพันกว่าทันที พวกมึงเนี่ยมาดูนมกันใช่ไหมฮะบอกกูมาแต่ถึงอย่างไรก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับและสำหรับใครที่ชื่นชอบการสปอยของผมก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับโอเคเริ่มได้เริ่มต้นมาด้วยนะโซนสลัมของเมืองเออร์บัสริกาเดนที่อยู่ของพวกคนแคระตอนนี้คุณดอนนั่นและทุกคนก็กำลังฉลองให้กับวิวที่ถึงแม้ว่าจะแพ้ไม่ชนะการแข่งแต่ก็สามารถชนะไอสารชั่วจูเลียนมาได้แค่วิวได้ตบหัวมันก็คุ้มค่าที่จะฉลองแล้วตอนนี้บรรยากาศก็เต็มไปด้วยความอบอุ่นนะทั้งรอสตี้น้องคอเลเต้และอาจารย์เวิร์กเนอร์ก็มากับเขาด้วยทางด้านวิวตอนนี้มันก็มานั่งดื่มเมาน้ำส้มกับคุณดอนนั่นอยู่นะคุณดอนนั่นก็เลยถามวิวไปว่าว่าแต่นะวิว นายน่ะได้รับการชักชวนโดยหอคอยไหมล่ะทำได้ถึงขนาดนี้ ทางน้องคอเลเต้ก็เลยตอบแทนอย่างเซ็งๆว่าวิวน่ะไม่ได้ถูกทาบทามหรอกนะคะไม่ใช่แค่พวกเราไม่ชนะการแข่งแต่ทีมเราดันมาทะเลาะกันเองอีกอย่าว่าแต่ถูกทาบทามเลยค่ะแค่ไม่ถูกไล่ออกก็บุญหัวแค่ไหนแล้วทั้งหมดเนี่ยเป็นความผิดของชิออนคนเดียวเลยค่ะอยากยุมหัวมันจริงๆบักกะบักกะ ทางโรสตี้ก็เลยถามวิวไปนะว่าแล้วเจ้าชิออนมันไม่มาฉลองด้วยเหรอวิวก็เลยบอกว่าชวนมันแล้วแหละแต่มันจะต่อยกูอย่างเดียวเลยก็เลยปล่อยมันไปคุณดอนนั่นก็เลยพูดปลอบวิวไปว่าแต่มันก็ดีแล้วไม่ใช่เหรอไม่ต้องคิดมากหรอกนะวิว นายชนะเจ้าหมอนั่นในการแข่งแถมเรายังได้คำขอโทษอีกและที่สำคัญกว่านั้นแล้วภาพก็ตัดมาที่เจ้าจูเลียตที่ตอนนี้กำลังล้างจานอยู่หลังร้านกำลังโหวกเวกโวยวายใหญ่เลยปะโถเอ้ยทำไมฉันต้องมาล้างจานในร้านของคนแคระแบบนี้โดยฟ้าปรากฏว่าตอนนี้ทั้งจูเลียตและสมุน5 บาทของมันก็ได้มาทำงานแทนคำขอโทษของมันโดนใช้งานเยี่ยงทาสไปเลยงานนี้ว่าแต่พวกมึงนี่ใช้เวทต่อยตีกันเป็นอย่างเดียวใช่ไหมไม่มีแบบเวทมนต์ล้างจานแบบแฮร์รี่พอตเตอร์เลยเหรอวะเสียของศาสตร์ตัดมาทางด้านของอาจารย์เวิร์กเนอร์ตอนนี้ก็เริ่มหนักใจอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าหลังจากที่วิวมันโชว์เทพไปแบบนั้นก็ไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับมันที่โรงเรียนพวกนี้บ้างณโรงเรียนเวทมนต์ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะใกล้เข้าสู่ช่วงสอบปฏิบัติแล้วนะต้องลงดันกันแล้วหลังจากที่วิวมันโชว์เทพไล่ตบทุกคนเรียงตัวกันแบบนี้ทำให้มันหำหอมสุดเลยตอนนี้มีแต่คนอยากจะชวนมันเข้าตี้ทางด้านน้องคอเลเต้เมียอันดับ2ก็เลยต้องเข้ามาห้ามทุกคนเอาไว้นี่พวกนายน่ะไม่มีความละอายใจกันบ้างหรือไงพวกนายน่ะเอาแต่ดูถูกวิวมาโดยตลอดไม่ใช่หรือไงดูสิวิวโกรธใหญ่แล้วนี่คอเลเต้มันสุดยอดมากๆเลยนี่น่ะผมกำลังถูกชวนเข้าตี้อยู่แหละนั่นนี่หมายความว่าพวกเขาเห็นผมเป็นเพื่อนแล้วใช่ไหมดูเหมือนว่าวิวมันจะไม่สนหน้าอินหน้าพรมแล้วนะมันหิวกระหายที่จะมีเพื่อนสุดๆเลยตอนนี้ไม่สนว่าใครจะมาเอาเปรียบมันหรือเปล่าแล้วอีชะนีจากที่ไหนก็ไม่รู้ก็พูดขึ้นมาว่านี่คอเลเต้หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะเธอน่ะตั้งใจที่จะเก็บเขาไว้คนเดียวใช่ไหมล่ะฉันดูออกนะแล้วอีชะนีนี่ก็ปากว่ามือถึงเลยนะจะชวนวิวเข้าตี้ให้ได้ทางน้องคอเลเต้เมื่อเห็นแบบนั้นก็เลยพูดขึ้นมาว่าไม่ได้นะกูเยี่ยวรถไว้แล้วพรุ่งนี้น่ะวิวกับฉันมีแผนแล้วอย่าจะไปช้อปปิ้งกันซึ่งกูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าไอ้เหี้ยการช้อปปิ้งมันเกี่ยวเหี้ยอะไรกับลงดัน <laughs> ไม่รู้แหละเอาเป็นว่าเอาเรื่องช้อปปิ้งมาอ้างหนีปัญหาไปก่อน ตอนนี้ทั้งน้องคอเลเต้หลังจากที่พูดไปแบบนั้น นางก็มานอนกอดหมองตีโพยตีพายใหญ่เลย ว่ากูพูดบ้าอะไรออกไปเนี่ย นี่เราพูดไปแบบนั้น มันก็เหมือนกับว่าเราจะไปเดทกันเลยนี่นาปะกะปะกะแล้วทางเพื่อน roommate ของนางโรเซ่ก็เข้ามาบอกว่า ได้ยินว่าคอเลเต้จะไปเดทพรุ่งนี้ เธอก็เลยแนะนำไปว่า เธอควรจะแต่งตัวให้มันน่ารักน่ารักไปนะพรุ่งนี้ ทางด้านเจ้าวิว ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ห้องพักของตัวเองแล้วนะ ทางรอสตี้ก็เลยถามวิวไปว่า นี่วิว พรุ่งนี้น่าไม่มีคาบเรียน นายวางแผนจะไปลงดันอีกงั้นเหรอ วิวก็เลยบอกไปว่ามันมีแผนจะไปช้อปปิ้งกับคอเลเต้เพื่อที่เตรียมตัวลงดันในการสอบภาคปฏิบัติ พอรอสตี้รู้ว่าวิวจะไปกับคอเลเต้นะ หน้าแม่งนี่ก็แบบเงาขึ้นเลย มึงเป็นอะไรรอสตี้ มึงจะหึงทำไม ในเช้าวันต่อมา น้องคอเลเต้นี่ก็แต่งตัวมาซะสวยแจ่มเลยนะ พร้อมที่จะมาพบผู้แบบสุดๆ ตอนนี้เจ้าวิวก็มาถึงแล้วนะ พร้อมกับฟิลเตอร์วิบวับวิบวับสไตล์หนุ่มหน้าเคะแล้ววิวมันก็ชมคอเลเต้ไปว่าทั้งเสื้อผ้าหน้าผมดูดีมากๆเลย นางดูสวยสุดๆทำให้ใจเต้นเลยแหละเชี่ยไอวิวแม่งปากหวานสัสๆทำให้น้องคอเลเต้ของเรานี่ถึงกับหน้าแดงไปเลยนะ ลมจะใส่ แต่ทั้งสองคนก็คุยยังไม่ทันได้เท่าไหร่ ก็มีเสียงเรียกสองคนเข้ามาแทรก ผู้นั้นนั่นก็คือรอสตี้นั่นเอง มึงมาทำอะไรรอสตี้ไอ้เหี้ยใครชวนมึงมา มึงกลับบ้านไปเลยนะ กูขอร้องล่ะ ทางรอสตี้เอง นางก็อยากมาช้อปปิ้งเหมือนกันนะ วิวก็เลยชวนมาด้วย ไม่ได้รู้เรื่องรู้ราวเหี้ยอะไรเลยนะวิว น้องก็อยากอยู่กับมึง2 ต่อ 2อ่ะ ไม่รู้หรือไง ทางรอสตี้มาถึงนี่แม่งก็อิกิมัสเลยนะ <laughs> ไอเฮียแม่งเริ่มจับมือวิวแล้วไอเฮียแม่งไม่ได้แค่จับด้วยกูบอกเลยแม่งคลึงด้วย กูแบบกูดูไปแล้วแบบไอเฮียมันมา way นี้ได้ยังไงวะไอสัตว์ทำเอาน้องคอเลเต้นี่ถึงกับช็อกเลยนะ เอาเฮ้ย แล้วพวกมึงจะจับมือกันทำเฮียอะไรเนี่ย ที่แท้นี่กูเป็นเมียอันดับ3เลยเนี่ยชิบหายแล้ว แล้วทางรอสตี้นางก็หันไปทางคอเลเต้แล้วแลบลิ้นใส่นางไปหนึ่งที แบล <laughs> ไอเฮียมีเรื่องแน่ๆงานนี้กูบอกเลยทำให้ทุกอย่างเคลียร์แล้วนะ ว่าอีรอสตี้นี่แม่งตั้งใจจะมากันซีนชัดๆทำไมมันกลายเป็นแบบนี้ไปได้เนี่ย แล้วตอนนี้ไม่ว่าน้องคอเลเต้จะทำอะไรรอสตี้นี่ก็กันซีนใหญ่เลยนะ ไม่เปิดช่องบังทุกเหลี่ยมทุกมุมเลยหงุดหงิดสัตว์น้องหงุดหงิดเหรอไม่อะไอเฮียกูเนี่ยหงุดหงิดกูกำลังดูเฮียอะไรอยู่เนี่ย ตอนนี้น้องคอเลเต้นี่ก็นั่งจ่อยแล้วนะ จิตตกสุดๆ วิวก็เลยถามนางไปว่าเป็นอะไรหรอ นั่งจ่อยเชียว นางก็เลยถามวิวไปว่า นี่วิวรอสตี้นี่มันยังไงกันฮะเขาน่ะตัวติดกับนายตลอดเลยนะ ทั้งวันเนี่ยกูพูดกับมึงไม่เกิน3ประโยคเลยนะ ทั้งที่กูชวนมึงมาเนี่ย มันแปลกรู้ไหมเขาน่ะเป็น roommate จริงๆเหรอ นายน่ะขี้คล่องไปแล้วใช่ไหมวิว <laughs> ขี้คล่องแน่ๆ น้องคอเลเต้สงสัย วิวมันก็เลยอธิบายให้น้องคอเลเต้ฟังไว้ว่ารอสตี้น่ะเป็นผู้ชาย เขาก็แค่ติด skinship เท่านั้นเอง ชอบมาคอเคลียร์เขาน่ะเป็นผู้ชายแหละ ผู้ชายละมั้งเฮ้อ <laughs> วิวชักไม่แน่ใจ เกาะมือถือแขน ผู้ชาย แต่พูดยังไม่ทันขาดคำไม่เกิน3ประโยคอีกแล้วทางรอสตี้ก็ได้ซื้อน้ำมาให้วิวกับคอเลเต้ทางวิวเมื่อเห็นมีแค่2แก้วก็เลยถามรอสตี้ไปว่าอ้าวรอสตี้ไหนน้ำของนายล่ะรอสตี้ก็เลยบอกไปว่าของฉันน่ะไม่มีหรอก เพราะฉัน ตั้งใจที่จะมากินน้ำของนายยังไงล่ะไอ้เหี้ย <laughs> โคตรเกย์ กูหยุดสปอยแค่นี้ได้ไหมขอละ เบาๆหน่อยนะมึงสองคนเนี่ยเบาๆกันหน่อยและไม่ใช่แค่กูนะที่ทนไม่ไหวเพราะตอนนี้น้องคอเลเต้พอได้ยินแบบนี้ก็ทนไม่ไหวแล้วนะน้ำพ่อน้ำแม่มึงสิ <laughs> เอาของกูไปแดกมึงกับกูนี่ต้องเคลียร์กันซะหน่อยแล้วทางรอสตี้กับคอเลเต้ก็เลยบอกวิวไปว่าให้วิวเอาดาบไปซ่อมก่อนเดี๋ยวทางรอสตี้กับคอเลเต้จะนั่งรออยู่ที่นี่อาจจะถึงขั้นตบกันเพราะฉะนั้นวิวไปก่อนเถอะพอวิวไปพ้นทางคอเลเต้ก็เปิดก่อนเลยนะนายน่ะคิดว่าวิวเป็นแค่เพื่อนจริงๆใช่ไหมไม่มีอะไรมากกว่านั้นใช่ไหมทางรอสตี้นี่ก็ยืนขึ้นเลยนะ มึงคิดถูกแล้วฉันน่ะรักวิวมากกว่าใครๆและฉันน่ะรักเขามากกว่าเธอซะอีกไม่ชาชนีน้องคอเลเต้เมื่อได้ยินแบบนั้นก็เลยขิงไปว่าฉันน่ะกอดกับวิวตลอดแหละที่ผ่านมาไม่ต้องอิจฉาฉันหรอกนะทางรอสตี้ก็เลยตอบไปว่าอย่างนั้นเหรอแต่ว่าฉันน่ะอาบน้ำกับวิวทุกวันเลยนะนี่ไอ้เฮียแม่งขิงกลับทั้งสองคนนี่ก็ไม่มีใครยอมใครเลยนะอยากจะล่อไอ้วิวให้ได้สรุปเอลฟี่ฆ่าไปแดก <laughs> ตัดมาทางด้านของเจ้าวิวที่ไม่รู้เรื่องเฮียอะไรสักอย่างในระหว่างที่วิวกำลังเดินอยู่นั้นก็ได้บังเอิญพบกับริอันนาทางริอันนาก็เลยชวนวิวให้ตามเธอไปหน่อยทางวิวก็เลยเดินตามไปแต่โดยดีพอเปิดประตูเข้าไปก็พบว่ากระโจดเต็มไปหมดเลยนะทั้งชีออนจูเลียตนอกจากนี้ยังมีวิกนอร์อีกทางริอันนานางก็เข้าประเด็นเลยนะว่าอยากจะชวนเจ้าวิวให้เข้าตี้ในการสอบปฏิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นทางด้านชีออนกับจูเลียนนี่ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะว่าควยควยควย <laughs> อยากจะเผาไอ้วิวบ้างแหละอยากจะแช่แข็งไอ้วิวบ้างแหละเรียกได้ว่าหมันหน้าแบบสุดๆทางวิวนี่แบบลิอันนามึงชวนกูมาทำอะไรที่นี่เนี่ยแต่ทางลิอันนานางเองนี่ก็อ้องนะไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรทั้งสิ้นวิวนี่ถึงกับปวดหัวทางชีออนเองนี่ตอนนี้ก็เหมือนยังจะมีปมกับไอ้วิวอยู่นะมันก็จะเข้าไปล่อหน้าไอวิวแล้วแต่ก็ถูกวิกนอร์ร่ายเวทลวงตาห้ามเอาไว้ทำให้สถานการณ์กลับสู่ปกติทางลิอันนานางก็เริ่มพูดไปว่านางน่ะอยากจะสร้างทีมขึ้นมาทีมที่ดีที่สุดของชั้นปีและนางก็เห็นว่าวิวมันมีสิ่งที่จอมเวทไม่มีและมันน่าจะช่วยทีมได้ใน dungeon ทางด้านจูเลียนนี่ก็ไม่เห็นด้วยนะเพราะวิวมันใช้เวทมนต์ไม่ได้ส่วนทางชิออนก็ไม่อยากที่จะร่วมทีมกับมันเหตุผลก็คือกูเกลียดมัน <laughs> แค่นี้แหละเหตุผลทางด้านวิกนอร์ก็พูดขึ้นมานะว่าไอ้สองตัวเนี่ยมันไม่มีเหตุผลพวกนายน่ะก็แค่แพ้วิวมันมาก็เลยไม่อยากที่จะร่วมทีมกับมันและวิกนอร์ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงได้ว่ามันกากทั้งๆที่พวกมึงก็โดนไอ้วิวโชว์เทพตบมาอีกด้วยวิวน่ะมีทั้งพลังและความเร็วมีมากพอที่จะชนะจอมเวทได้นั่นแหละที่สำคัญแค่นี้ก็ดีพอที่จะร่วมทีมแล้วซึ่งทางวิกนอร์ก็ไม่มีปัญหาอะไรยินดีที่จะให้วิวเข้าร่วมทีมทางเลียน่าก็เล่าต่อไปว่านางน่ะต้องการที่จะสร้างทีมขึ้นมาเพื่อที่นางจะขึ้นไปยังหอคอยด้วยเกียรตินิยมอันดับหนึ่งเพราะนางต้องการที่จะเป็นที่เคารพและเพื่ออนาคตที่ดีของนางวิวก็เลยถามเลียน่าไปว่า เธอไม่ได้ถูกทาบทามหรอกเหรอเลียนาก็เลยตอบไปว่าถูกวิลก็เลยสงสัยว่าเอ้าถ้าแบบนี้แน่นอนแล้วสิว่าเธอจะได้ขึ้นไปยังหอคอยและจะฟอร์มทีมเพื่อนางเองก็เลยเล่าให้วิวฟังไปว่านักเรียนอย่างพวกเราน่ะก็ไม่ต่างจากของเหลือหรอกนะในโลกของจอมเวทนางเกิดและโตในตระกูลที่สมาชิกในครอบครัวส่วนใหญ่จะตายกันตั้งแต่เด็กเพื่อป้องกันเรื่องนี้นางเลยต้องการสร้างผลลัพธ์ที่ดีอย่างมากซึ่งการขึ้นไปยังหอคอยมันยังไม่เพียงพอแต่นางต้องการที่จะเป็นมาเกียเวนเดอร์อีกด้วยถ้าวิวและทุกคนเห็นว่าข้อเสนอของเธอเป็นประโยชน์ก็จงใส่เหรียญมาในถ้วยซะซึ่งทุกคนก็ใส่กันหมดเลยรวมถึงวิวอีกด้วยตอนนี้วิวก็ได้กลับมารวมทีมกับคอเลเต้และรอสตี้แล้วนะพร้อมกับทำหน้ามุ่งมั่นเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยทำหน้าเคแล้ว <laughs> แล้วบอกกับทั้งสองคนไปว่าเรื่องการสอบปฏิบัติวิวจะเข้าตี้ของริอาน่าตัดมาทางด้านโรงเรียนจอมเวททางอาจารย์เวิร์กเนอร์ก็อธิบายใหญ่เลยนะว่าการสอบครั้งนี้จะจัดขึ้นเป็นเวลา10วันซึ่งชั้น7ถึง10จะถูกอนุญาตให้ลงไปได้เพื่อให้นักเรียนได้เครดิตมากขึ้นจากการปราบมอนและถ้ายิ่งจัดการบอสใหญ่ของแต่ละชั้นได้ก็จะยิ่งได้คะแนนเยอะทางด้านอาจารย์เอ็ดวาร์ดหน้าตึงก็บอกนักเรียนไปว่าให้ระวังตัวให้ดีปีที่แล้วมีนักเรียนตายไป4คนถูกมอนแดกไปให้ระวังตัวอย่าทำตัวบ้าบินให้รู้ limit ของตัวเองณ dungeon ชั้น6ทางเข้าของชั้น7ตอนนี้ทุกคนก็ตั้งแคมป์รวมตัวกันแล้วนะทางริอาน่าเมื่อเห็นคอเลเต้ก็เลยถามคอเลเต้ไปว่านางมาทำอีหยังไม่ได้ชวนคอเลเต้มาซะหน่อยทำไมล่ะถ้าวิวไปฉันก็จะไปด้วยมีไรป่ะไม่ให้ช่วยผัวแล้วจะให้กูไปช่วยใครตอนนี้ทุกคนก็ได้มาเข้าแถวฟังอาจารย์เอ็ดวาร์ดกับอาจารย์เวิร์กเนอร์อธิบายรายละเอียดอยู่นะว่าแต่ละชั้นจะมีแคมป์ฐานที่มั่นที่อาจารย์คอยเฝ้าอยู่ถ้ามีใครตัดสินใจไม่อยากไปต่อก็จงไปที่ฐานที่มั่นซะเพื่อความปลอดภัยและการสอบปฏิบัติการเอาชีวิตรอดใน dungeon ก็เริ่มขึ้นตัดมาทางด้านหนึ่งใน dungeon ก็ดูเหมือนว่าจะมีจอมเวท2คนซึ่งดูปั๊บแม่งก็รู้เลยว่าไอ้เฮียนี่แม่งมาชั่วแน่ๆได้ทำการขยำหัวของอาจารย์ประจำชั้นซะหัวแบะสยองศาสตร์บังเอิญซะเหลือเกินที่ภารกิจของเรามันดันมาตรงกับวันสอบปฏิบัติของนักเรียนซะงั้น เราคงไม่มีทางเลือกนอกจากจะฆ่าพวกมันให้หมดและตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรียตอนที่8ก็จบลงเป็นยังไงกันบ้างครับกับสปอยอนิเมะตำนานดาบและคทาแห่งวิสตอเรียตอนที่8สนุกถูกใจทุกคนกันหรือเปล่าหากใครชื่นชอบการสปอยของผมก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับวันนี้ผมหลุยส์สปอยYUBBคงต้องขอลาทุกท่านไปก่อนพบกันใหม่ในตอนหน้าวันนี้สวัสดีครับ